ครับลูก
ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่
ป๊ากำลัง กำลังจะอาบน้ำค่ะป๊าเพิ่งทำงานเสร็จเหนื่อยมากเลย
ที่ไหนฮะ ไปดูเล็กผิดไปดูเล็กผิด ไปดูเล็ก
ที่ไทยกี่โมงแล้วค่ะ
ไปดูเล็กนะให้เขาจะดูใจใหญ่เยอะได้ไหม ก็จะกี่โมง ป๊าป๊า
จ้า
อ่ะนั่งคุยให้ดีนั่งคุยให้ดี อ่ะนั่งคุยกันดี
จะทำอะไรจ้า
ๆคุยกับป๊าป๊าก่อน คุยก่อนค่อยใส่ฟิลเตอร์น่ะสวยอยู่แล้ว
อาบน้ำหรือยังลูก
อาบน้ำแล้ว
อืม เก่งมากครับ
ไป ดำบ้านนะอืม
อ๋อรอแป๊บรอแป๊บนึงนะ
ฮะ จะไปไหนอ่ะ
เอาน้ำมาให้ป๊าป๊า
ป๊าป๊าคิดถึงอ่ะ
อืม
อยู่มายังนะ
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้เหรอ ทำอะไรจ้า
เอ๊ะมีน้ำมันดู
เล่นดินน้ำมันอยู่เหรอ
อืมได้
อ่าป้าเล่นด้วย
กินไม่ได้นะ
ป้าเล่นด้วย
ตามนี้มีนี่
ป้าหม่ำหม่ำได้ไหม
น้ำดูดู ขอขอหน่อยนะ ไปกันนะ
ขอหน่อยนะ โอเคแบ่งกันค่ะ
ไปไป ไปเล่นกัน ไปเล่นกัน
โอเค
ไปเล่นกัน
แล้วป้าคิดถึงใคร
ถาม
บ๊ายบายเย้
ป้าป้าคิดถึงหมามีไหม ถามเร็ว
ได้
กด
บอกว่า
ไม่คิดถึง
ให้ถามไม่ได้ให้ตอบค่ะป้าป้าคิดถึงหมามีไหม
ไป ดูอยู่
อ๋อ
คิดถึงอยู่อยู่ค่ะ ไม่คิดถึงหมามี
มันมาของป๊าป๊า
เข้าห้องลูก
น้ำ น้ำน้ำ
หิวน้ำเหรอคะ อ๋อคิดออกแล้วทีทูก้า กินได้เลย แต่กินบนเตียงไป
เฮ้ยอันนี้ไปได้ไหม